ใส่บักหลาวรถมาจากขั้น 6 ขั้น ถ้าเป็นผมเป็นผู้สาวซุ่มนี่เด้อผมสิบอกว่าผมสิหนีจากมันทันทีปล่อยให้ผู้หญิงตากแดดมุซูซัวแห้งอีเดียว
เขาบ่มาเขาบ่มา
ฮะ นี่ครับคือวิธีกินที่เป็นถาดใหญ่อย่างนี้เราก็ต้องใช้ซ้อนแบบนี้ เพื่อจะให้
ถาดใหญ่ช้อนใหญ่
กินได้อรรถรสครับ แซ่บแห้งไปน้อง มาเบิ่งกัน
พัง
พังอีกเป็นหยัง
อีกคือกัน
โอ้โห
โซลารินพังครับโซลาริน
โซลอลินพัง เอาโซ่จักรยานใส่ก็ได้
เราต่อให้เรียบร้อยแล้ว
บ่
ผมมีแต่ต่อโซนี่เราต่อโซเราลิ้นไหนเนาะ
แต่ส่วนคันนี้ก็ตามชิปแล้วครับเวทเอ้า ปิดไว้แล้วบ่
บ่ฝุ่นมันสิเข้า
ฝุ่นสิเขา บ่ฮู้ว่าอิหยังเกิดขึ้นกับบ้านบูครับที่นี่ไม่ใช่ร้านซ่อมไม่ใช่อู่ซ่อมไม่ใช่อะไรทุกอย่างแต่ รถมาหลายแห่งพี่น้องเขามาเยี่ยมยามอาณาจักรบ้านบู ส่วนรถอันนี้ก็คือเป็นรถเฮาที่สิเอาไปทริปผีตาโขนเนาะแต่วันนี้พอดี FC เพิ่นมาทริปแถวๆบ้านเฮาบ่ได้ไปน้ำเขาเพิ่นก็เลยแวะมาเล่นนำ โอ้โหก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรบ้านบูเจ้าสาวกันมา
จะไปเล่นคอมเขาดิ
ผู้สาวมาหลายเถอะวะ กูอยากกลับไปเป็นเด็กหน่อย14 15 16อีกเทื่อเด้ เออ มันคือเปิ้นเบิ่นนี่แต่ว่าเด็กหน่อยซุมื้อนี่เนาะ
แม่นครับ
อหย่างวะ
โอ้ย
มันก็สิไปตัดเขาตรงนั้นพอดีมึง โอ้โห มาเบิ่งว่าบ้านบูมื้อนี้เฮ็ดหยังเนี่ยแก๊งผู้ชายก็จะประมาณนี้ครับนี่คือหน้าที่ผู้ชายอันนี้คือความมักของผู้ชายอันนี้เฮ็ดหยังเนี่ย ลื้อรถตอบแบบคนบ่มีแห้งเลยเฮ็ดหยัง โอ้นี่ล่ะทหารไทยบ่ชัดเจน ตรงนี้ผู้ชายก็สิลื้อรถครับแล้วก็ซุมนี้มาตะทิพ FC มาจาก อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วเฮามาเบิ่งว่าบ้านบูอันนี้คือแก๊งผู้ชายที่จะทำรถ เนาะพี่น้อง แล้วเรามาดูส่วนแก๊งผู้หญิงเขาจะทำอะไร แก๊งผู้หญิงเขาจะทำอะไร นี่ไง แก๊งผู้หญิงเขาก็สิประมาณนี้ อันนี้เฮ็ดหยังนี่
ตำบักหุ่ง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
โอ้โหตำบักหุ่ง
แม่นครับ
อันนี้พ่อแม่นตำบักหุ่งเลย ตำบักหุ่ง ปอด
มาค่ะพี่
นี่ครับคือวิธีกินที่เป็นถาดใหญ่อย่างนี้เราก็ต้องใช้ซ้อนแบบนี้ เพื่อจะให้
ถาดใหญ่ช้อนใหญ่
กินได้อรรถรสครับ แซ่บแห้งไปน้อง มาเบิ่งกัน อันนี้คือถ่ายคลิปนะครับบ้านบูห้อง ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งครับ อันนี้ก็จะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็สีย่างปลาครับ
แม่ค่ะย่างปลานิ่ม
ย่างปลานิลตัวบักใหญ่ บรรยากาศเนี่ยมาแรงบ้านบู แล้วอันนี้ก็
ปลาหมึก
ปลาหมึกส่วนอันนี้ปอบครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยเบาบาปไปเนาะ
แล้วก็ อันนี้เฮ็ดยังเนี่ย
ฮะ กินกุ้ง
อันนี้หนึ่งกุ้งอุ้มแมงวันกระไรอันนี้กุ้งครับ ส่วนผู้หญิงก็สิเฮ็ดแนวกิน อันนี้ทำอะไร
เก็บของ เก็บทำความสะอาด
ทำความสะอาดอะไร
ของ
อ้าวเหรอ แล้วอันนี้ล่ะ
ยำค่ะ
อันนี้ปลาหมึกครับพี่น้องโอ้หลายอย่างเมนู ส่วนผู้หญิงบ้านบูก็จะทำประมาณนี้ครับ อันนี้อีทิลีเซียยังกินเนี่ย
บ่แม่น
อ๋อบ่แม่นหรอ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านบูแต่ละมื้อแต่ละเวน นี่ก็ถ่ายคลิปเพิ่งเสร็จ ส่วนช่างนู้นก็ทำงานทำหน้าที่แล้วก็มีพี่ฝ้ายอยู่ด้วย คุมงานพวก เป็นไงบรรยากาศบ้านบูสวยงามทีเดียว <coughs> อันนี้ก็กินครับนี่ไง หลังจากที่ถ่ายคลิปกันเสร็จเราก็จะมารับประทานกันแบบนี้ครับ
แซ่บค่ะพี่น้อง
เป็นไงล่ะ ผมมักจะตำบักหุ่งละถาดนี่ เฮ้ย สุดยอดแห้ง ผู้ใดว่างก็แวะมาเที่ยวเด้อครับบรรยากาศบ้านบูเรา เบิ่งน่าจัก สวยงามทีเดียวแล้วก็เด็กหน่อยมันมาเล่นน้ำ เราไปเบิ่งแก๊งผู้ชายต่อกันนี่ก็คือไล่รถเพื่อจะไปทริปผีตาโขนเนาะพี่น้องทริปผีตาโขนจังหวัดเมืองเลยอันนี้รถบอกอมโอ อมโอปงเหลือง อู้รถสกปรกแห้ง อันนี้รถอมโอ ใส่บักหลาวรถมาจากขั้น6 คัน ถ้าเป็นผมเป็นผู้สาวซุ่มนี่เด้อผมสิบอกว่าผมสิหนีจากมันทันทีปล่อยให้ผู้หญิงตากแดดมุซูซัวแห้งอีหลีวะ
เขาบ่มาเขาบ่มาเอิ้นมันมา
ฮะ เอิ้นมันมาแล้วมันบ่มาเออปล่อยมันนั่งอยู่หั่นล่ะคัน อันนี้ก็รถออย
พัง
พังอีกเป็นหยัง
พังอีกคือกัน
โอ้โห
โซลารินพังครับโซลารินย้อน
โซล้อลิ้นพัง เอาโซ่จักรยานใส่ก็ได้
เราต่อให้เรียบร้อยแล้ว
บ่
ผมมีแต่ต่อโซ่นี่เราต่อโซ่เราลิ้นให้เนาะ
แต่ส่วนคันนี้ก็ตามชิปแล้วครับเวทเอ้า ปิดไว้แล้วบ่
บ่ฝุ่นมันสิเข้า
ฝุ่นสิเขา <coughs> ถอดได้บ่มื้อนี้
ได้ครับ
แต่ละงานแต่ละหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ พวกเราก็จะพวกผู้หญิงก็จะ ทำคลิปสแต็กส่วนผู้ชายก็จะเกี่ยวกับรถทั้งหมดเลยบ้านบูเฮานี่ ส่วนรถคันนี้บ่ได้ขี่จักเทื่อ นี่จอดไว้อย่างเดียว บ่ได้ขี่ เดี๋ยวสิเอาไป กรุงเทพ จะเอาไปแข่งกับไอ้บอกไอ้แกไม่รอดแน่ มันสิเอาไอ้เบสิกเขาจะเอาไอ้อิหยังก่อน125ไอ้เวฟไอ้ คันเท่าเขาน่ะอิหยังก่อนน้องสัตว์น้องผ้าห่มเหรอ แต่แกน่ะจะไม่รอด เพราะเรามีคันนี้ ฝากถึงแกไม่รอดแน่ เจอกันเร็วๆนี่ครับ ก่อนอื่นเราต้องไปเจอกันที่ ทิปผีตาโขนก่อน แล้วอมโอก็จะ สตาร์ทขี่ รถมึงมีแบตอยู่บ่
มี
โอ้โห เบิ่งฟังเสียงรถอมโอสตาร์ท
เอาแบตหาย อะไร ใครเอาแบตไปอ่ะ
กูกอยเอาไปใส่
สตาร์ทไม่ได้ปั๊มติ๊กพัง
อ๋อสตาร์ทบ่ได้ รถออยสตาร์ทแล้ว เรามาฟังเสียง อ้าว อันนี้มันไม่ใช่หน้าที่ผู้หญิงนะ มันคือหน้าที่ผู้ชาย
มาเช็คงาน
แต่หนูเช็คงานอะไร
ใช่ มาเช็ครถไง ดีไหม
เช็ครถเหรอ หอมแก้มหน่อย อ่ะพี่น้อง ฝากติดตามบ้านบูด้วยครับ ชอบแบบไหนติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามวันนี้ เราก็จะซ่อมรถแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะทำแนวกิน เราไม่มีอะไรที่จะถ่ายแล้วก็อัปเดตว่าบ้านบูมันวุ่นวายขนาดไหน
ไม่
เฮ้ย
บ้านไหน
บ้านไหน มาอีกแล้วครับ ไม่ได้มาแค่นี้มันมาอีกแล้ว เฮ้ย สวัสดีครับ มันมาด้วยความแห้งเลยว่ะเฮ้ย มาอีกแล้ว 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 โอเค โอ้โหบ้านน้ำหมองมาหลายสวัสดีครับสวัสดีครับ ดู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  บ้านน้ำหมองมาเยอะเลย โอ้ เบิ่งพี่น้องเต็มเลยกลุ่มนี้ FC น้องๆมันมาเล่นน้ำ อ่ะผู้ใดว่างผู้ใดอยากเข้ามาก็แวะมาเล่นได้นะครับ ที่บ้านสวนหม่อนตำบลชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรี มื้อนี้ผมกับสิพ่อไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ